สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับผมสภาพการจนะหิรัญพลวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาติดตามผลการใช้คู่หูมหัศจรรย์จากบริษัท World Class Innovation วันนี้ผมอยู่ที่ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยอง วันนี้ผมอยู่กับเจ้าของสวนทุเรียนนะครับผู้ร่วมรายการสามคนด้วยกันนะวันนี้มาดูว่ามีใครบ้างรายงานตัวนะครับอาเชิญครับ
ผมลุงเกลียวครับ
ลุงเกลียวนะครับเป็นเจ้าของสวนแล้วก็อีกคนครับ
ครับ
ก็รัชนกวงทรัพย์
ครับ
ผสมค่ะ
เรียกง่ายๆว่าป้าส้ม
อืม
อีกท่านหนึ่งครับ
ครับผมกมลชัยจามครับเป็นผู้ประสานงานแล้วก็ ติดตามผลงานของสวนป้าส้มกับลุง
ครับ ครับ คุณคุณกมลเนี่ยเป็นคนที่เข้ามาตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเลยก็จะได้รู้ว่าปัญหาแรกๆของเนี่ยมีเป็นยังไงบ้าง
มาอย่างต่อเนื่องครับ ครับ
หลังจากการใช้ของเราแล้วมันดีขึ้นอย่างไรแต่คุณกมลก็จะได้ ได้เล่าเรื่องให้พี่น้องเราได้ฟังเลยนะครับ แรกๆเข้ามาเห็นเป็นยังไงครับเห็นบอกว่าสวนมันมันโทรมเลย
ใช่ครับคือก่อนหน้านี้ป้าส้มได้ใช้ กับสวนทุเรียนในพื้นที่สองสลึงมาก่อนครับแล้วก็สวนนี้ป้าส้มพอ
ครับ
มาติดต่อซื้อแปลงต่อจากเขามา
อืม ครับ
ซึ่งเป็นแปลงที่เสื่อมโทรมนะป้าเนาะ
จ้ะ
คือตอนที่ป้ามาในแรกๆเนี่ยคือมันโทรมขนาดที่ว่าป้ามาถึงแล้ว
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเออใจทอด
อ่า
ใจถอด
ใจทอดเลยอ่ะโอ้ยมันโซมากไม่เหมือนกับที่เขาลงไว้ในเฟซอะเนาะ
อันนี้ป้าซื้อใช่ไหม
ซื้อค่ะที่เขาลงไว้มันสวยมันสวย
เห็นแล้วถอดใจเลย
พอมาเห็นปั๊บใจมันทอดเลย
เขา
<laughs>
ไทยต้นสวยๆไปให้เรา
เออ
ครับ
อ๋อ
อืมก็
คือแกได้ใช้ชุกุหูมหัศจรรย์กับ
อืม
ต้นสามสิบปีเนี่ยคือมีการทำการฟื้นต้นแล้วก็ติดผลผลิตได้แล้วก็มาใช้กับโซนนี้ก็มีความมั่นใจว่าจะต้องทำการฟื้นขึ้นมาได้แต่
ครับ
หลังจากนั้นประมาณเดือนหนึ่งผมก็ได้รู้ข่าวว่าป้าส้มมาซื้อแล้วแล้วใช้คู่หูกับแปลงนี้แล้วผมก็เข้ามาติดตามครับแต่ตอนที่เลี้ยวรถเข้ามาก็ตกใจเหมือนกันว่า
ครับ อืมอืม
อืม
คือหมายความว่าใช้ไปแล้วนะหนึ่งเดือน
ครับ
แต่เรายังเห็นเรายังตกใจว่าอุ๊ยป้ามาซื้อได้ไงอ่ะมันโทรมมากมันใบน้อยมาก
อืม
แต่ละต้นมันมันแย่มากๆจริงแต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่ป้าส้มเคยใช้มาแล้วเนี่ยก็ทำให้เนี่ยพลิกฟื้นมาแล้วก็ปีที่แล้วมาใช้ยังไม่ได้สะสมอาหารด้วยใช้ทำดอกเลย
ครับ ครับ อืม
กับต้นที่โทรมก็ได้ผลผลิตดีไหมลุงปีที่แล้ว
พอได้แต่
พอได้เนี่ย
อ่าพอได้แต่ว่ามันมันได้ไม่ทุกต้น
ครับ
อืม
อ่ามันต้องเราต้องเลือกอ่ะ
ต้นมันโทรมมาเนาะลุงเนาะ
อืม
อ่าต้องเลือก
ใช้ใช้ของเราอะตอนแรกอะนะครับลุงใช้ยังไงอะ
อ่า แม่บ้านแม่บ้าน
อ่า
อืม
ป้าส้มเลยป้าส้มเป็นคนใช้ใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
ป้าส้มใช้ยังไงครับแรกๆเลย
ก็ใช้ไอ้อย่างนี้สองฝา
สองฝา
อ่าแล้วอันนี้อย่างนี้หนึ่งอันนี้ยี่สิบช้อนเนี่ย
ไคโตซานสองฝา
อ่าอัน
อ่า
แล้วก็
นี้ยี่สิบช้อน
เวอร์แพน
เออได้ยี่สิบช้อน
ยี่สิบช้อนช้อนในเล็กๆนะครับเนี่ยยี่สิบช้อน
อ่าต่อต่อสองต่อน้ำสองร้อยลิตร
น้ำสองร้อยลิตร
อืม
ป้าก็ฉีดเองเลย
อืม
กี่วันฉีดครั้งครับป้า
เจ็ดวันเจ็ดวันฉีดอืม
เจ็ดวันฉีด เจ็ดวันฉีด เห็นผลยังไงบ้าง
พอได้สามเดือนสวยเลยอ่ะ
สวย
สวยเลยแหละแบบนี้เออ
สวยนะผมสวย
สวยแหละสวยเลยแหละ
มี
เออ
สามเดือนอ่ะ
เทคนิคพิเศษ
อ่า
นอกจากพ่นใบไหมป้าได้ทำไหมมีพ่นลงโคน
ไม่มีนะ มี มีมีผลลงดินหนึ่งครั้ง
อ่าครับปีนี้ลุงมั่นใจมากแค่ไหนครับ
เออ
มันน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
<laughs>
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอลุง
อ่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะสภาพใบแบบนี้ไงไงก็ออกคนพื้นที่เขาว่าเอ๊ะลุงทำไง บางคนก็ว่าไม่ทำเก่งจังเขาว่ามันมันต่างกับเจ้าของเดิมอ่ะ
ก็คืออย่างที่มาลุงก็ถอดใจแล้วนะแต่
อ่า
อืม
เห็นโทรมๆ
อ่า
มันก็พลิกฟื้นเท่าที่เห็นด้วยสายตาของเรานะมันก็มันก็สวยงามมากนะใบใบเขียวมันเลย
ปีที่แล้วเนี่ยไม่ไม่ได้บำรุงมาเต็มที่แล้วปัญหาช่วงที่มันรัดใบอ่อน
อืม
มันก็ยังสามารถไว้ลูก
อืม
ได้พอสมควรไหมลุง
แบบเราเข้ามาบำรุงมันอ่ะ
อืม
เข้ามาบำรุงมันพอมันได้อะไรปั๊บมันก็จะแตกใบอ่อนแตกใบอ่อนจะ
ครับ
อ่า
ทิ้งดอก
อืม
อ่า
ทิ้งลูกทิ้งดอก
มันก็ทิ้งบ้างเนาะเพราะ
อืม
อ่ามันกำลังจะฟื้นตัว
ด้วยต้นไม่สมบูรณ์แต่ก็ยังได้ผลผลิต
อ่ามันมันจะ
ครับ
แต่
ฟื้นตัว
แต่ปีนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ช่วงนั้นอ่ะ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ทั้งหมดมีกี่ต้นนะครับในของลุงเนี่ย
ต้นขณะที่เป็นลูกนี่ก็ประมาณสักร้อยห้าสิบต้น
ร้อยห้าสิบต้น
อ่าอ่า
แล้วก็ที่ยังไม่เป็นอีก
อ่าเนี่ยแบบแบบเนี้ยเป็น
ปลูกเพิ่ม
ครับ
ไม่ได้ไหม
อืม
ยังเล็กอยู่นะยังเล็กอยู่
มีมีปลูกเพิ่มเนื่องจาก ก่อนหน้านี้มันตายเนาะลุงเนาะแล้วก็
อ่าอ่า
มีพื้นที่ที่ปลูกเพิ่มอีกเป็นต้นเล็ก
ประมาณสองร้อย
สองร้อยต้น
อ่า
สองร้อยต้น
รวมแล้วก็สามร้อยแปดสิบ แปดสิบต้น
สามร้อยกว่าต้นนะ
ทั้งหมดเลยทั้งหมด
เออทั้งหมดเลย
สามร้อยแปดสิบต้น
อ่า
เห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้วคาดการณ์ว่ามันจะได้ได้ออกผลผลิต
ฮะ
เยอะไหมประสบการณ์ของลุง
มันก็น่าจะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะลุง
อ่า ได้แต่งดอกแต่งลูกอ่ะ
ครับ
อืม
อืม
อันนี้เป็นคำพูดของคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับทุเรียนมาตลอดชีวิตเลยนะจากเห็นจากโทรมๆแล้วก็เห็นจากใช้เวอร์แพนของเราใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเราเนี่ยมันพัฒนาการที่ดีแล้วก็สวยงามเนี่ย ลุงบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะได้
พอพอมาซื้อที่นี่ก็ใช้ใช้อย่างนี้อย่างเดียวไม่เคยใช้อย่างอื่นเลยเมื่อสมัยก่อนยังใช้สลายตัวอื่นนะ
ครับ
ครับ
พอมาใช้อย่างนี้ก็มั่นใจ
อืม
อืม
มั่นใจมั่นใจเลยแล้วก็น้องสาวน้องสาวไม่ได้ใช้อะน้องสาวเห็นว่าสวนที่บ้านนู้นน่ะมันโทรมมากเลย
อืม
ครับ
เห็นปั๊บน้องสาวก็สั่งเอามาใช้มั่ง
ใช้ด้วย
อืม
อืม
มันก็เริ่มใช้กันหลายสวนแล้วนะ
อืม
ครับ จากจากการที่เขามาเห็น
อืม
ความสมบูรณ์การเปลี่ยนแปลงของต้นเขาก็มาขอใช้ด้วย
อ่า
พอพอมาใช้ตัวนี้แล้วไม่ต้องใช้อย่างอื่นเลย
เออไม่ต้องใช้อย่างอื่น
ยาจะใบเราก็ไม่ต้องใช้
ครับ
อืม
เออเราก็ฉีดก็ยาฆ่าแมลงตามฤดูกาล
อ๋อ เดิมทีก็ต้องใช้โน่นใช้นี่ใช้ใช้หลายอย่างใช่ไหม
อืม อืมใช้ใช้โอ้ย หลายอย่าง
อ่า
เรามาใช้อย่างเดียวใช้ง่ายมาก
ใช้ง่ายมาก
อืมมาก็ไม่ต้องเอาอะไรมาเยอะนี่อย่างเดียวก็นี่
เออนี่อย่างเดียว
ก็มียาลายาแมลงตาม
มียายาล้านนี่มันได้ฉีดเลย
เวลานิดหน่อย
ครับ
เนี่ย
น่ะ
ซื้อมาปีเนี้ย
อ่า
ซื้อมาเก็บไว้นะ
ครับ
ยาไปลาไปติดน่ะ
อ่าฮะ
ไม่ได้ใช้เลย
ยาลาซื้อมาไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลยไม่เป็น
ทิ้งเลย
มันไม่ค่อยเป็นลานะ
เออไม่เป็นละ
แต่แต่
ไม่
เออ
แต่ตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆเนี่ยคือตามลำต้นเนี่ยมันมีเชื้อรา
ค่อยเป็นลา
ครับ
มันมีเน่าตามกิ่งตามอะไรแต่ตอนนี้มันไม่เป็นเลยนะป้าเนาะ
อืม
นะ
อ่า
แล้วก็สวนที่บ้านนู้นอ่ะเมื่อเมื่อสองปีนู้นน่ะมันจะเป็นลาสีชมพูเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
พอมาฉีดตัวนี้แล้วไม่มีเลย
ครับ
เออไม่มีเป็นเลยสะอาด
อืม
หายจริงๆเลยนะเมื่อก่อนน่ะต้องเอาคนเข้ามาขูดต้นเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ขูดขูดออก
อ่า
แล้วก็พ่นยา
อ่า
มาใช้นี่แล้วไม่ต้องเลย
ครับทีนี้เท่าที่ใช้มาป้า ป้าใช้มาหลายอย่างจนมาเหลือแค่นี้ต้นทุนป้าลดลงไปเยอะไหม
ถ้าถ้าว่าถึงว่าถ้าเรามาฉีดนี่ต่อทั้งต่อทั้งอ่ะเราก็ลดเยอะเออเออเออต่อทั้งน่ะเออ
นะคำนวณต่อถังนี่เห็นชัดเลยเนาะ แล้วผลผลิตที่ได้ก็ดีกว่าหรือเสมอกัน
ก็ดีนะก็ดีก็ดีนะเพราะไอ้สวนขนาดสวนเก่าๆยังได้สามสิบตันน่ะ
ดีกว่า อ่าครับสวนเก่าๆยังได้สามสิบ
<laughs> ก่อน
เหรอ
ตัน
ก่อนก่อนปีปีที่จะมาใช้เนี่ย
ครับ
มันเคยได้สามสิบตันแล้วมันมาเหลือยี่สิบตัน
อืม
ทำใจไม่ค่อยได้แล้วพอมาพอตักต้นสมๆเลยนะแล้วมาใช้ปั๊บคืนไปสามสิบตันเองเลย
อืม อืม
ไอ้สวนเก่าที่บ้าน
ครับคือป้าเนี่ยใช้กับต้นอายุสามสิบปีนะครับแล้วแปลงนี้ก็ประมาณเจ็ดปีแล้วก็ที่ลงปลูกใหม่ด้วย
เออ อืม
เริ่มจากลงปลูกใหม่เลยนะลุงเนาะลงลงดินใหม่ๆเลยซึ่งตอนนี้ต้นมันความสมบูรณ์ค่อนข้างชัดครับเท่ากับว่าป้าที่เคยใช้หลากหลายเนี่ยประมาณกี่ตัวได้เอาคร่าว
อืม อืม อ่า
อืมก็มีพวกสลายแต่สลายสลายพวกสังกะสีพวกแมกนีเซียมอะไรเงี้ย
ๆอืม
ตอนนี้ก็มันเหลือแมกนีเซียมมั่งแต่ว่าไม่ได้ใช้ทุกครั้ง
อืม
สังกะสีเนี่ยไม่ได้ใช้เลย
หมายความว่าใช้ตัวนี้เป็นหลักเลย
เออเป็นหลัก
นะครับแล้วก็มีบางอาการก็อาจจะเสริมบ้างนิดหน่อย
เออ เออ
อืมใช้แค่สองตัวนี้ทำไม มันมั่นใจแค่ไหนตอนนี้
ก็ก็มั่นใจจากสวนที่บ้านนู่นเพราะมันโทรมมากเหมือนกัน
อ่า ครับ
แล้วมันคืนมาได้
อืม
มันคืนมาได้ก็เลยมั่นใจ
มาส่วนนี้ก็ มั่นใจแค่ไหน
เออก็มาดูมาดูก็เห็นมาเห็นว่ามันโทรมนะ
อ่า
ก็ไม่มันไม่สวยเหมือนตอนที่เขาถ่ายรูปไปลงให้ดูเนาะมาเห็นอืแต่ไม่เป็นไรอะเดี๋ยวเราใช้สักสองสามปีเอ้าใช้ไม่ถึง
ครับ
ไม่ถึงกี่เดือนเลยก็มาซื้อที่เนี่ยได้ปีก็สี่เดือนที่เนี่ยตั้งก็ซื้อมาเนี่ยปีก็สี่เดือนที
ครับ ครับ
คือ
แรกว่าจะบำรุงสักสองปี
อ่าถึงถึงจะฟื้น
อืม
<laughs> ถึง
ใช่
แล้วมันฟื้นจริงๆจริงๆอ่ะกี่เดือนครับป้า
จะฟื้น ก็สามเดือนน่ะฟื้นแล้ว
สามเดือน
คืออย่างนี้จริงๆตอนที่ผมเข้ามาเนี่ยป้าบอกว่าไม่เป็นไรแปลงเนี้ยเดี๋ยวบำรุงกันสักปีสองปีแล้วค่อยเอา
อืม
ครับ
ดอก
อืม
อืม
ปรากฏว่าสามเดือน
ครับ
แล้วก็สามารถที่ จะเอาลูกไว้ได้บ้างกับบางต้นแต่ปีนี้ผมว่าเท่าที่ผมเห็นก็
ครับ
สวยมากจริงๆสวยสวยสมบูรณ์มากอ่ะแล้วดอกตอนนี้ออกมาค่อนข้างเสมอ ช่วงที่เรามานี่คือเป็นช่วงที่กักน้ำนะที่เห็นใบ
อือฮึ ครับ
สวยๆเงี้ยถ้าก่อนกักน้ำใบจะเป็นไงลุง
โอ้ยหนามากเลยแสงไม่ส่องเลย
โอ้
<laughs>
<laughs>
แสงไม่ส่องนี่แต่ไม่มีราใช่ไหม
ไม่ส่องไม่ส่องเข้าไปเลยน่ะ
แต่ต้นไม่ได้ป่วยไม่มีเชื้อราอะไร
อืม เนี่ยมันมันมันหลวงลงไปเยอะเลยอ่ะ
ครับ อ่าก็คือล่วงช่วงกักน้ำไปหน่อยนึง
เออ อืมอืมหลวง
อืม
เสียใบได้ดอกอ่ะ
ราสนิมนะครับแล้วก็แมลงอ่ะเออแมลงอ่ะป้า ตั้งแต่ใช้ตัวนี้แล้วมัน อ่าเรื่องโรคแมลง หรือแมลงที่เข้าคุกคามมันเป็นยังไงมาดีขึ้นไหมดีกว่าไหม
เราก็พอมีใบอ่อนเราไม่ทันเห็นตัวเราก็ฉีดไปด้วย
อ่า
เออฉีดไปซะฉีดไปด้วยพร้อมกันนี่
ฉีด ของเรานี่ใช่ไหม
ใช้ตัวนี้ด้วยกับยาแมลง
เออแล้วก็
ใช่
ยาแมลงพวกพวก
ด้วยครับ
อืมอืม
แมลงกัดใบอ่ะนะแล้วก็มีพวกเพี้ยกระแจ
ครับ
อ่า
เราเราไม่ทันเห็นเนาะนะไม่เคยเห็นเนาะแต่ฉีด
คือมัน
คือ ทำแบบหมอนัด
มัน
<laughs>
อืม
เออ
หมอนัด
หมอนัดยังไงลุง
คือว่าเจ็ดวัน
คือเจ็ดวันก็เจ็ดวัน
ครับอ๋อ
เออ เราก็ใส่ไปด้วยไม่ทัน
อ๋อ
เราไปรอมันมันลงไม่ได้หรอก
เห็นแมลงอ่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเราเอามาอยู่
ก้อนที่มาดูแล้วมาซื้อเขาไม่ไหมอ่ะ มันจะเป็นลาไปติด
เป็นล้าเป็น
อ่า
ก็เลยคิดว่าปีนี้จะต้องเป็นก็เตรียมไว้แล้วไม่ได้ใช้อ่ะ
ครับ อืม ครับ
อืม
แล้วแล้วช่วงที่ทำดอก มีมีอะไรพิเศษไหม
ตอนทำดอกเมื่อฉีดมาก้อนนานเนี้ยฉีด ใช้สองเท่า
สูตรสองเท่า
จ้า
อ่าเพื่อเพื่อกระตุ้นดอกทำดอก
ฉีดไปหนหนึ่ง ฉีดไปหนหนึ่ง
ครับแล้วเท่าที่ติดดอกตอนนี้ รู้สึกว่ายังไงบ้างลุง
มัน
ดอกได้ใช้ได้ไหม
พอใจไหมลุงพอใจไหม
มันกำลังเริ่มอ่ะ
อืม
มันมันมันยังไม่เต็ม
อืมกำลังเริ่มจะ
ได้สัก
กำลังกำลัง
ออกดอก
อ่า
จะเหยียดตีนหนู
ครับ
มันได้สักยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ตอนเนี้ยดอกมันกำลังมา
อ่าภาษา อ่า
ครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวเราจะใช้ชุดสองเท่า
ครับ
ฉีดเพื่อจะยืดช่อดอกกันอีกทีหนึ่ง
ครับ ช่วงรัดใบอ่อนเนี่ย หลังจากใช้ของเราแล้วนะเป็นยังไงบ้าง
มันก็ดีค่ะ
ดี ดีแบบไหนครับป้า
ดี ก็ใบก็สวยแตกแตกยอดดี
อ่า
แตกยอดดีมาก
รัดยอดดี
อืม
อืม
จนจนใส่ปุ๋ยบำรุงอ่ะคนเดียวแล้วไม่กล้าใส่ปุ๋ยบำรุงอีกเลย
อืม
เหรอ
เพราะกลัวจะงามมาก
อ่า
อ๋อ
<laughs>
เนี่ยได้ปุ๋ยบำรุงหนเดียวนะ
<laughs> คนเดียว
อ๋อ
หนเดียว
ก่อนก่อนหน้านั้นใช้เยอะไหมคุณลุง
อ๋อ
ก็ปกติมันต้องใช่พอใบแก่เราก็ใช่ไง
ใช่ใช่
ครับครับ
ใบ
อืม
ใบสามชุดก็คือใส่สามชุด
อ่า
ครับ
แต่มาปี
อ่า
อ๋อ
นี้ไม่ไม่กล้าเพราะปีที่แล้วโดนมาแตกใบอ่อนแตกใบอ่อน
อืม
อืม
อ๋อ
เออปีนี้เลยใช้หนเดียว
อืม
เท่ากับว่าทำให้เราลดต้นทุนทางปุ๋ยดินลงไปได้อีกด้วย
เออเพราะว่าไม่กล้าใช้เยอะ
อืม
ก็อย่างที่คุณลุงคุณป้าได้เล่าให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ
อืม
ว่าอย่างน้อยๆลดต้นทุนแล้ว
อืม
นะครับ ช่วงรัดใบอ่อนก็เคยใช้ปุ๋ยเยอะๆอ๋อมันงามแล้วมันใช้ของเราไปแล้วมันสวยมันงามก็ไม่ต้องใช้แล้วลดแล้ว
อืม
ครับ
ก็อยากจะให้คุณลุงคุณป้า หลังจากใช้แล้วเรามั่นใจแล้วอยากจะฝากความมั่นใจนี้ให้กับเกษตรกรทั่วประเทศเลย ที่ปลูกทุเรียน
ก็มันมันใจมากที่ได้ที่ใช้อันเนี้ย มันใจมากไม่ต้องไม่ได้ใช้ตัวอื่นเลย ไม่ยุ่งยาก
อืม
ตอนมาผสมยาไม่ยุ่งยากแป๊บเดียวเสร็จ
แป๊บเดียว
<laughs>
มีมีคนหลงเนี่ยที่รู้รู้จักกันนะก็เริ่มถามถามกัน
ครับ
อืม
อืม
คนละแวกนี้ก็เริ่มถามลุงแล้ว
อ่าเริ่มถาม
ก็ชุดคู่หูมหัศจรรย์เป็นผลิตภัณฑ์ชีวภาพแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ตอนนี้ชาวสวนที่ใช้เนี่ย ในหลายพื้นที่ได้ผลผลิตนะครับ เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า
ครับ
ในแต่ละพื้นที่สามารถลดต้นทุนได้เพิ่มผลผลิตได้
ครับ
เรื่องโรคเรื่องแมลงก็เป็นการจัดการที่ดีขึ้นง่ายขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เราอยากจะให้เกษตรกรที่ กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับสำหรับสวนตัวเองสำหรับสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ
อืม
ใช้ได้ตั้งแต่ฟื้นต้นทำใบสะสมอาหารเปิดตาดอกจนกระทั่งเบ่งลูก
อืม อืม
ตัดลูกต้นก็ไม่โทรมใช่ไหมป้า
ได้ไม่สมเลยอ่ะ
อ่าเนี่ยมันใช้ได้ครบวงจรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากจะฝากพี่น้องชาวสวนนะครับก็อยากจะให้ทุกคนมั่นใจเลยว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้อย่างแน่นอนครับ
เป็นภารกิจของพวกเราที่จะติดตามผลนะครับ หลังจากใช้แล้วตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ จนกระทั่งออกดอกออกผลเก็บเกี่ยวผลผลิตเราจะติดตามแบบนี้ไปทั่วประเทศ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ยก็ดูดีๆว่าเราจะไปตามที่ไหนแห่งไหนอย่างไร เราจะเสนอข่าวทุกท่าน เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็จะขอลาทุกท่านไปก่อนเราทั้งสี่คนขอลาทุกท่านไปแล้วนะครับ ช่วงนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เวอร์แพน
เวอร์แพน
หญิงเกษตรใช้แล้วรวยใช้ปลดรวยใช้ปลดหนี้
หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
<laughs>